มาสุงค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเหมยพัดเชียงตุงนะคะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางข้ามไปฝั่งพม่านะคะ ก็คือท่าขี้เหล็กนั่นเองนะคะ เพราะว่าวันนี้หนูจะกลับเชียงตุงอีกแล้วค่ะ ก็ให้คุณสามีขับรถมาส่งนะคะ ตอนนี้ก็ถึงฝั่งพม่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองท่าขี้เหล็กนะคะ ก็จะขับรถไปที่ขนส่งก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับเชียงตุงแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ขนส่งค่ะ ตอนนี้รถโดยสารก็กำลังจะขับออกจากตัวเมืองท่าขี้เหล็กไปยังเชียงตุงนะคะ ก็รถเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเมืองท่าขี้เหล็กนะคะ ก็ยังไงก็รอชมคลิปด้วยนะคะว่าหนูจะถึงเชียงตุงกี่โมงนะคะ และข้างหน้านี้ก็จะเป็นประตูตัวเมืองท่าขี้เหล็กนะคะ ก็ตอนนี้เรากำลังจะออกจากตัวเมืองท่าขี้เหล็กนะคะ เพื่อเดินทางสู่เชียงตุงนั่นเองค่ะ ก็เลี้ยวซ้ายนะคะ ถ้าไปเชียงตุง และหลังจากที่เราเดินทางมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานท่าเรือนะคะ สะพานแม่น้ำใหญ่ที่ช่วงก่อนมีข่าวว่าถนนสะพานนี้แตกหักนะคะ ก็ได้ปรับปรุงซ่อมเป็นสะพานใช้ขับรถชั่วคราวนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เป็นไม้ข้างบนนะคะ และข้างหน้าก็จะเป็นแม่น้ำค่ะ สะพานที่ผ่านแม่น้ำที่ของท่าเรือที่นี่นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นสะพานที่กว้างและก็ยาวที่สุดจากท่าขี้เหล็กไปเชียงตุง หรือเชียงตุงมาท่าขี้เหล็กนั่นเองนะคะ ถึงจะมีหลายสะพานนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าสะพานท่าเรือคือกว้างที่สุดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ออกเดินทางต่อค่ะ บรรยากาศข้างทางคือดีมากเลยนะคะ ทุกคน บรรยากาศดีดีนะคะ แดดไม่ได้ร้อนมากนะคะ และระหว่างทางเชียงตุงไปท่าขี้เหล็ก ท่าขี้เหล็กมาเชียงตุงนั้นก็เต็มไปด้วยบรรยากาศธรรมชาติและดอยนะคะ เพราะว่าหมู่บ้านคนคือน้อยมากเลยนะคะ จากเชียงตุงมาก็จะมีหมู่บ้านเล็กๆเล็กๆนะคะ แล้วก็จะเจอท่าเรือนะ อ๋อ เมืองแพรกแล้วก็ท่าเรือนะคะ แล้วก็จะถึงท่าขี้เหล็กค่ะ ซึ่งตลอดทางก็มีการหลับบ้างตื่นบ้างนะคะ หน้าก็โทรมมากเลยค่ะ และระหว่างที่เราเดินทางมานะคะ ถ้ามาถึงจุดนี้ปุ๊บ เราจะรู้ได้เลยว่าเราใกล้ถึงประตูเมืองทางเข้าเชียงตุงแล้วนะคะ และระหว่างทางที่เราเดินทางอยู่นะคะ ก็จะมีการมีฝนตกบ้างนะคะ ฝนตกบ้าง ฝนตกไม่ได้ตกหนักนะคะ ตกบ่อยๆนะคะ กับบรรยากาศดีๆนะคะ ก็คือมองไปข้างนอกคือเพลินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะเราก็มาถึงที่ขนส่งสามดาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้หนูก็ออกมารอข้างนอกนะคะ รอคุณพ่อมารับค่ะ ตอนนี้หนูก็อยู่บนสามล้อเล็กๆของคุณพ่อแล้วนะคะ ระหว่างทางที่เรากลับมาฝนตกหนักมากเลยค่ะ นี่นะคะ คุณแม่บอกว่าหนาวนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมานะคะ แล้วก็ฝนตกอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือตกหนักบ้างเบาบ้างนะคะ และถนนก็ไม่ค่อยดีนะคะ กล้องก็เลยสั่นค่ะ และในคลิปเมื่อกี้คือในตัวเมืองนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าเป็นถนนลาดยางนะคะ แต่ตรงนี้คือถนนทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ก็หน้าฝนนะคะ ถนนก็เลยเสียเยอะมากเลยนะคะ เป็นหลุมใหญ่มากเลยค่ะ ก็หน้าฝนก็เป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยค่ะ ทุกคนดูใบหน้าของหนูกับคุณแม่นะคะ ว่าถนนเสียแล้วก็หนักแค่ไหนนะคะ คือมันกระตุกแรงมากนะคะ เนื่องจากมันเป็นหลุมที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ โอ้โห นั่งในสามล้อเล็กๆนะคะ จนคลื่นไส้หมดเลย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถึงถนนจะเสียจะไม่ดีนะคะ เดินทางจะยากนะคะ ขอแค่ได้เห็นคนในครอบครัวก็มีความสุขแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ทางเข้าหมู่บ้านแล้วค่ะ ถนนที่ไม่ได้ลาดยางที่ไม่ได้เทปูนนะคะ ก็เป็นแค่ก่อนทางเข้าหมู่บ้านเฉยๆนะคะ ที่ทางเข้าหมู่บ้านก็จะลาดปูนแบบนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะ